ค่ะสวัสดีค่ะพ่อปู่อิ๋วชวนปลูกช่วงบ่ายๆค่อยๆในบรรยากาศเดิมๆอีกแล้วนะคะ วันนี้ได้เวลาของการ ลงแตงกวาค่ะ พอดีว่าที่ปลูกไว้ในเข่ง นี่นะคะเพื่อนๆตามที่เห็นเนี่ยค่ะสองใบเนี่ย เขาอายุได้ประมาณ 30 กว่าวันแล้วค่ะกำลังให้ดอกให้ผลผลิตนะคะ ยังไม่โตแต่ว่าเนี่ยกำลังให้ดอกนี่เห็นไหมคะให้นี่อันนี้ตัวเมีย ออกตัวเมียทุกข้อเลยอะค่ะออกเยอะเลยแล้วทีนี้ วันนี้เนี่ย จะมานำเสนอ เกี่ยวกับว่า ทำยังไงเราถึงจะมีแตงกวากินตลอดทั้งปีกินอย่างต่อเนื่องนะคะเราจะต้องวางแผนยังไง การเก็บไปบริโภคของเรามันถึงจะไม่สะดุดนะคะเพราะว่าแตงกวาเนี่ยปลูกเดือนกว่าๆนะคะ 30-35 วัน เต็มที่ ออกลูกออกผลผลิตให้เรากินแล้ว แล้วก็เก็บไปไม่กี่รุ่นก็จะหมดไปนะคะถ้าเพื่อนๆวางแผนไม่ดีเราก็จะมีแตงกวากิน ขาดช่วงนะคะ อิ๋วจะพาเพื่อนๆทำว่าทำยังไงเราถึงจะมีกินตลอดนะคะเวลาเราจะทำกับข้าวเรานึกถึงเราวิ่งมาเก็บ เราถึงจะมีกินตลอดเนาะ สำหรับพวกเราที่ปลูกในกระถางเนี่ย วางแผน พวกที่มืออาชีพเขาก็วางแผนเหมือนกันนะคะมืออาชีพที่ปลูกเยอะๆจำเป็นจะต้องวางแผนมากกว่าเราอีกนะคะเพราะว่าเขาจะทำยังไงถึงจะปลูกให้ได้ เก็บไปขายในทุกวันนะคะยิ่งปลูกเยอะ แต่ละงวดแต่ละช่วงทำยังไงถึงจะมีออกตลาดทุกวันนั่นก็จะหมายถึงว่ามีรายได้ทุกวันใช่ไหมคะถ้าขาดช่วงก็คือขาดเงินนะคะก็จะประมาณนั้นของเราเองก็เหมือนกันถ้าขาดช่วง ขาด ไม่ได้เก็บในช่วงนั้นก็คือเราก็ต้องเสียเงินไปซื้อมาทำกับข้าวนะคะ อันนี้เนี่ยมาดูว่าอิ๋วจะพาเพื่อนๆทำยังไงนะคะ แรกเริ่มเดิมทีเลยอิ๋วปลูกลงใน เข่งสองใบนี้นะคะเพราะว่าอยู่กัน3คนพ่อแม่ลูกนะคะกินอยู่ประมาณนี้นะคะถ้าปลูกเยอะกว่านี้ จะกินไม่ทันนะคะเพื่อนๆเพราะว่าต้นหนึ่งต้นหนึ่งเขาจะแตกแขนงออกมาเยอะเลยแล้วก็ออกลูกอย่างเมื่อกี้เนี่ยออกลูกทุกข้อเลย อันนี้ก็จะกินไม่ทันถ้าปลูกเยอะกว่านี้นะคะ อยู่คำนวณแล้วว่าประมาณ2เข่ง2เข่งนี่คือเข่งละประมาณ3ต้นเนาะ3ต้นแม่หลักนะคะแล้วก็ไม่รวมกับว่าเขาจะแตกแขนงออกมาอีกนะคะอันนี้ก็คือเราจะพอกินในบ้านในแต่ละช่วงเวลานะคะ พอถึงจังหวะหนึ่งเราปลูกได้ 30-35 วัน ดอกเขาเริ่มออกอย่างนี้ เม็ดเริ่มมาอย่างนี้แล้วนะคะเราจะต้องมาวางแผนการปลูกใหม่ ขึ้นอีกรุ่นหนึ่งนะคะก็คือง่ายๆก็คือปลูกได้ 30-35 วันเริ่มออกดอกเล็กๆลูกเล็กๆมาอย่างนี้แล้วเราต้องวางแผนการปลูกต่อนะคะ แล้วพอหมด เก็บไอ้นี่ไปประมาณเกือบเดือน รุ่นนี้ก็จะหมด รุ่นที่เราปลูกขึ้นมาใหม่ ก็จะมีขึ้นมาใหม่ เราก็จะได้เก็บกินสลับกันไปอย่างเงี้ยค่ะ คือรุ่นนี้หมดรุ่น เก็บไปประมาณเดือนหนึ่งไอ้รุ่นที่จะปลูกเดือนใหม่ขึ้นมา เราก็จะเก็บกินรุ่นนี้ต่อนะคะ พอรุ่นนี้ออกดอกปั๊บเพื่อนๆก็ปลูกใหม่ เพิ่มไปแบบนี้ ทุกเดือนทุกเดือน เราก็จะมีกินอยู่ตลอดทั้งปีนะคะ แต่ว่าหน้าหนาวนี่ไม่ต้องซีเรียสมากเราปลูกแบบยังไงก็ได้สบายๆนะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าฝนหรือหน้าแล้งเราต้องมาปรับเปลี่ยนวิธีกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคนที่มือใหม่ก็จะยุ่งยากอยู่สักหน่อยนะคะ ทั้งเรื่องการปลูกยากลำบาก และก็การดูแลยากลำบากศัตรูพืชก็เยอะอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวคบกับอิ๋วไปเรื่อยๆเดี๋ยวอิ๋วจะพาทำนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ข้างหน้านี้ล้วนแต่ว่า เกิดจากการปลูกลงกระถางลงในภาชนะปลูกที่แบบประหยัดประหยัดนะคะ สายประหยัด คบกับอิ๋วไว้ค่ะอิ๋วจะพาเพื่อนๆทำนะคะ เราจะหาของที่ดีมีประโยชน์กินในครอบครัวกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับ การปลูกเรามาว่าเรื่องการปลูกเลยเนาะ งวดนี้เนี่ยอิ๋วจะไม่ได้เอาลงเข่ง เพราะว่าอิ๋วเข่งไม่พอนะคะงวดนี้อิ๋วจะลงถุงดำอิ๋วเตรียมไว้แล้วนะคะเพื่อนๆถุงดำตัวนี้ประมาณไซส์8 นิ้วนะคะนี่อิ๋วเอาตัวอย่างให้เพื่อนๆดูด้วย ค่ะ มันจะมาลักษณะอย่างนี้นะคะ กิโลละ 80 บาทอิ๋วไปซื้อมาครึ่งกิโลค่ะ ใช้ได้ทั่วสวนเลยเนี่ยอิ๋วใส่ผักใส่อะไรได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าผักของอิ๋วจะทำหลายๆไซส์นะคะ เคยนำเสนอเพื่อนๆแล้วนะคะ ถ้าแบบถึงขั้นที่เราจะเปลี่ยนถุงไปเป็นรุ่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 นไปอะค่ะ ถ้าเกิดถึงขนาดรุ่นรุ่นใหญ่แบบนี้แล้วก็คือรุ่นรอการเก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เพื่อนๆเนี่ย ยิ่งใส่ถุงใหญ่เขาก็จะขยายใหญ่ตามถุงนะคะ ธรรมชาติของผักที่เขาไปตามรากนะคะ รากขยายเยอะเขาก็จะใหญ่โตนะคะ นี่ ถ้าเพื่อนๆสนใจเรื่องการปลูกพวกนี้ก็ย้อนกลับไปดูในวิดีโอเก่าของอิ๋วได้นะคะ แต่สำหรับแตงกวานี่อิ๋วใช้เป็นถุง 8 นิ้วที่มีความลึกนะคะเพื่อนๆความลึกด้วยนะ เพราะว่ารากก็จะลงลึกถูกไหมคะในไอ้ เข่งนี้เขาจะลงไปไม่ถึงก้นหรอกค่ะอิ๋วลองเอาโฟมเอาอะไรรองก้นมันอีกทีหนึ่งนะคะ ประมาณลงประมาณครึ่งเข่งนะคะแต่ว่า รากฝอยที่เขาหากินเขาจะหากินอยู่ข้างบนนะคะ เราจะเน้นบำรุงข้างบนเอานะคะ ถ้าได้ภาชนะปากกว้างเหมือนเข่งนี้ก็จะโอเคอยู่นะคะ แต่ถ้าหาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็ใช้ถุงดำแบบอิ๋วเนี่ยเดี๋ยวอิ๋วจะพาทำดูนะคะ ส่วนพันธุ์เดี๋ยวอิ๋วให้ดูก่อน ใช้พันธุ์ไหน พอดีว่าช่วงนี้มหาสารคามรู้สึกจะ ถูกพันธุ์ อีกบริษัทนึง เข้ามานำเสนอแล้วมั้งแต่ละร้านทำไมมีแต่บริษัทนี้ก็ไม่รู้แต่เมื่อก่อนนี้อิ๋วใช้ของเจียไตนะคะแต่ไม่เป็นไรก็เคยปลูกไปรุ่นหนึ่งแล้วก็ออกมาตามนี้แหละค่ะเป๊ะเลยนะคะแต่ว่าอิ๋วจะไม่ค่อยคุ้นกับเรื่องรูปทรงของใบของก้านเขาเท่าไหร่นะคะถ้าของเจียไตเขาจะเป็นอ้วนๆกลมๆนะคะอันนี้จะเป็นยาวเรียวๆนะคะแล้วก็เป็นข้อยาวๆยังไงก็ไม่รู้เป็นแปลกๆนะคะอันนี้เป็นการปลูกครั้งแรกเนาะ สำหรับบริษัทนี้นะคะอิ๋วมาลองดูซองละ10 บาทนะคะ มีตั้ง100เมล็ดดูสิคะเพื่อนๆก็คือซองหนึ่งนี่ปลูก10 บาทนี่คือ เราจะปลูกแค่3 เม็ด4 เม็ดเนาะ เฉลี่ยหันหารดูนี่เป็นปลูกได้ทั้งปีเลยนะคะลงทุนครั้งเดียวไม่จำเป็นจะต้องใช้แบบยี่ห้อแพงๆนะคะเพราะว่าแตงกวานี่เขาคือถ้าเราปลูกแค่กินเองเนี่ยปลูกพันธุ์พื้นบ้านพันธุ์ ธรรมดา OP ธรรมดาค่ะก็ได้กินแล้วเนาะ 30-35 วันออกดอกเหมือนกันอยู่ที่เราให้ปุ๋ยให้ฮอร์โมนการดูแลนะคะเรื่องเม็ดพันธุ์นี้เป็นรองนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะปลูกเพื่อขาย ต้องเอาใจตลาดนิดนึงเพื่อนๆต้องใช้แบบว่าเป็นพันธุ์ F1 ที่เป็นพันธุ์ควบคุมนะคะอันนั้นคือแบบว่าตลาดจะเน้นที่รูปร่างหน้าตานะคะแต่สำหรับเราซื้อมากินเองเราใช้ซองละ10 บาทแค่นี้ก็พอนะคะออกมาตรงปกเป๊ะแบบนี้แหละ นะคะแต่ว่าวิธีการบำรุงใส่ปุ๋ยเดี๋ยวก็คอยติดตามกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวอิ๋วจะพาทำนะคะ เอาละค่ะอิ๋ว เตรียมดินไว้แล้วนะคะดินนี้ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปดูในวิดีโอเก่านะคะอิ๋วเพิ่งสอนไปเมื่อ 4-5 วันที่แล้วนะคะเป็นแบบว่าสูตรใช้ทั้งสวนเลยงามทั้งสวนนะคะ ใช้สูตรนี้สูตรเดียวเลย ก็คือ ของอิ๋วใช้เป็นใบก้ามปู หน้าดิน มีแกลบเก่านิดนึงแล้วก็ปุ๋ยคอกนะคะ เท่าๆกันผสมเท่าๆกันแล้วก็ลดราดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้ชุ่มก่อนนะคะแล้วก็มาใส่ถุงดำนะคะประมาณนี้เนาะ อันนี้ง่ายๆเลยอ่ะ ซองที่เราฉีกแล้วเนี่ย เราใช้ไม่หมดเพื่อนๆมัดปากถุงแล้วก็เอาใส่ ไอ้ตู้เย็นไว้นะคะเก็บไว้ได้ทั้งปีเลยอันนี้อิ๋วใช้แค่3เมล็ดนะคะเพื่อนๆนี่เม็ดอ้วนๆอย่างเงี้ยถ้าเป็นเม็ด ฝ่อๆก็ไม่ต้องใช้นะคะเอาแต่เม็ดอ้วนๆเนาะ เนี่ยใส่นี้เนี่ย งอกไวมากนะคะสำหรับแตงกวาเนี่ย 3-4 วันก็งอกแล้วนะคะ แต่เพื่อนๆจะต้องวางแดดนะคะเพื่อนๆแดด กลางแดด 100% นะคะ นี่แล้วต้นเขาจะสมบูรณ์ แตงกวานี่เน้นนิดนึงนะคะเพื่อนๆถ้าไม่อยากให้เขามีเพี้ยเพื่อนๆจะต้องวางในที่ที่เขารับแสงได้เต็มวันนะคะอิวเคยเอามาปลูก ใต้ชายคาในข้างบนเป็นหลังคานะคะอิวมาปลูกชายคาแถวเนี้ย งามเหมือนกันแต่เป็นงามแบบอ่อนแอนะคะถ้าเป็นคนก็คนอ้วนอ่ะอ่อนแอแล้วก็จะขี้โรคอะค่ะ ขี้โรคก็คือเจ้าเพี้ยเนี่ยจะมาเล่นงานก่อนเลย แล้วเราก็จะลำบากเพราะเราไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ใช้สารเคมีเนาะ มันจะดูแลลำบากนะคะเพราะฉะนั้น ตรงไหนมีแสงเพื่อนๆเลื่อนหาเลยยิ่งเราปลูกในกระถางยิ่งสบายนะคะยกหาแสงเลยอันนี้อิ๋วทำเป็น ปลายโน้นอิ๋วใส่เป็นไอ้ เนื่องจากว่าพื้นที่เรามีจำกัดเนาะอันนี้ให้มะเขือเทศเขาอยู่นะคะมะเขือเทศอิ๋วก็จะต้องทำขึ้นค้างเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเรามีพื้นที่จำกัดเราจะปล่อยลงข้างล่างไม่ได้มันจะเกะกะเพื่อนๆนะคะไอ้ตรงนี้นี่เคยใส่ไอ้ ถั่วฝักยาวไว้อิ๋วเปลี่ยนที่เพราะว่า แตงกวามันงามนะคะเดี๋ยวเขาจะ ทะเลาะกันนะคะอิ๋วก็เลยย้ายที่เดี๋ยวแต่ว่าไอ้ตัวที่อิ๋วปลูก3เม็ดเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปไว้กับ ถั่วฝักยาวนะคะเดี๋ยวอิ๋วจะพาเอาไปดู จะเน้นทำแบบว่าจะไปทำทางโน้น ตรงข้างศาลพระภูมิทางโน้นนะคะแดดมันแรงมากแล้วพืชผักบางตัวที่เขาไม่ต้องการแดดจัดช่วงบ่ายแดดจะแรงมากนะคะใบจะไหม้หมดเลยอิ๋วก็เลยจะเอาเจ้าแตงกวากับถั่วฝักยาวแล้วก็ บวบงูแล้วก็ถั่วพู4ตัวนะคะทำเป็นค้างเป็นซุ้มทางโน้นเพื่อจะบังแสงให้พืชบางตัวของอิ๋วที่ไม่ชอบแสงแดดจัดนะคะอิ๋วไปวางโครงการไว้แล้วเดี๋ยวเสร็จนี่เราจะยกมาให้เพื่อนๆดูเดี๋ยวมาดูสูตรปุ๋ยที่ใช้ในการบำรุงก่อนนะคะ เมื่อกี้ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะเอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมน้ำเนาะ2ช้อนโต๊ะกับ น้ำบัวรดน้ำหนึ่งนะคะประมาณ10ลิตรเนาะ ลดไปปกตินะคะเพื่อให้เขาไปปรับสมดุลในดินนะคะ เมล็ดพันธุ์ก็บอกแล้วเนาะเมล็ดพันธุ์ใส่ไป3เม็ดแต่ถ้าเกิดว่าต้นไหนที่เขาขึ้นมาไม่สมบูรณ์หรืออ่อนแอเราก็ถอนทิ้งนะคะจะเหลือไว้2เม็ดหรือ1เม็ดก็ได้แล้วแต่ความสมบูรณ์นะคะถ้าเหลือไว้น้อยเพื่อนๆก็ใช้กำลังภายในคือบำรุงยังไงก็ได้ให้ แตงกวาเนี่ยยิ่งแตกแขนงเยอะเพื่อนๆก็จะได้กำไรเยอะนะคะสำหรับพวกที่ปลูกค้าขายอะค่ะเขาจะเน้นแบบว่าช่วงแรกๆนี่เขาจะเน้นให้ต้นอ้วนใหญ่ใบเยอะๆกิ่งแขนงออกเยอะเนี่ยกิ่งแขนงแบบนี้ค่ะ แตกยิ่งตัวนี้แตกออกเยอะเขาก็จะได้ผลผลิตเยอะมากขึ้นนะคะเพราะว่า ดูจากสายตาเนี่ยพวกมืออาชีพเนี่ย คือออกมาเขาจะไม่ให้พลาดสักลูกเลยเขาจะไม่ให้ร่วงเลยค่ะเนี่ยคือเขาจะนับได้เลยนับผลผลิตได้เลยกี่ลูกต่อกี่กิโลประมาณนี้ค่ะพวกมืออาชีพนะคะแต่ของเราไม่ต้องไปซีเรียสขนาดนั้นเราแค่ติดลูกไม่ร่วงก็พอนะคะนี่เท่าที่เห็นนี่ก็คือมี ทุกข้อเหมือนกันนะคะอันนี้การบำรุง ช่วงแรกๆเนี่ยจากที่เริ่มลงเมล็ดไปจนถึง1เดือนนะคะ1เดือนที่เขากำลังจะออกดอกเนี่ย ให้เพื่อนๆเน้น ถ้าเพื่อนๆใช้แต่ปุ๋ยคอกเพื่อนๆเน้นปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวนะคะ มีเอาขี้วัว ใส่ถุงแล้วก็แช่น้ำนะคะ แล้วก็ตักเอาน้ำเข้มข้นเขานะคะ ผสมน้ำเปล่าอีกทีหนึ่งมาลดราดนะคะ ให้ทุกวันทุกวันก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะคะสำหรับน้ำหมักขี้วัว ที่เขาไม่ได้หมักนานนะเพื่อนๆแค่คืนเดียวเพื่อนๆตักลดราดได้เลยอันนั้นจะไม่มีพิษกับต้นไม้นะคะ ไม่ต้องเอาไปหมักอย่างนั้นอย่างนี้แล้วมันจะเพิ่มเป็นความเป็นกรดไม่ต้องนะคะ เอาแค่ แช่น้ำธรรมดาลดได้เลยนะคะ ตัวนั้นน่ะมันจะมีไนโตรเจนสูงนะคะไนโตรเจนเขาจะช่วยเร่งเรื่องของใบนะคะ ความเขียวความหนา ความดกอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นช่วงแรกของการเจริญเติบโตนะคะ ปลูกแตงนี่ยิ่งแขนงเยอะยิ่งกิ่งเยอะยิ่งก้านสวยต้นอวบเท่าไหร่ยิ่งผลผลิตเยอะนะคะ ถ้าผอมแห้งแรงน้อย ก็เพื่อนๆก็ไม่ต้องคิดว่าลูกมันจะได้เยอะนะคะ ก็ประมาณนั้นแหละเหมือนคนนั่นแหละค่ะ คนคุณแม่สุขภาพดี ลูกก็ออกมา ก็สุขภาพดีนั่นแหละประมาณนั้นเนาะ นี่นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่มีอยู่ในเมืองหาปุ๋ยคอกไม่ได้จริงๆเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องใช้เป็นเคมี เอามาไว้ให้ดูแต่ว่าอิ๋วไม่แนะนำให้เพื่อนๆที่ไม่มีประสบการณ์ใช้เยอะมากนักนะคะ ตัวนี้เขาจะเรียกปุ๋ยยูเรียนะคะเขาจะสีขาวจ้วอย่างนี้นี่สูตรปุ๋ยลบละ 4600 นะคะ ตัวหน้า NPK ตัวหน้าไนโตรเจนนะคะ นึกถึงสมัยประถมเพื่อนๆคุณครูให้ท่อง NPK คือธาตุอะไรบำรุงอะไรเนี่ยโอ้ยนึกถึงคุณครูเลยนะคะ สมัยตอนเป็นเด็กไม่เข้าใจว่าจะให้ท่องทำไมนักหนานะคะพอตอนโตมาต้องได้ใช้นะคะ มีรู้ไว้ใช่ว่านะคะ 46 นี่คือตัวหน้าบำรุงพืชในระยะแรกนะคะ เพื่อให้เขาเจริญงอกงามเติบโตดีๆ พร้อมที่จะมีลูกนะคะ ทีนี้พอเขามีลูกเสร็จ อันนี้กรณีเพื่อนๆอยู่ในเมืองไม่มี ปุ๋ยคอกเนาะใช้ตัวนี้ แต่ว่าใช้นิดเดียวนะคะ ใช้นิดเดียวแต่บ่อย จะดีกว่าใช้เยอะเลยแล้วเขาสำลักแล้วเขาตายนะคะ การใช้ เอา หยิบนิดเดียว หยิบหนึ่งประมาณ 5-6 เม็ดนะคะเพื่อนๆใส่เป็นจุด ถ้าเป็นเข่งนี่ก็ใส่สัก3จุด 4-5 เม็ด 4-5 เม็ด 4-5 เม็ดฝังลงไปค่ะ แล้วก็รดน้ำไปปกตินะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆหว่านนะคะ โดยเฉพาะพืชผักตัวเนี้ยใส่ ยูเรียเขาจะชอบแต่ว่า ถ้าเพื่อนๆหว่านแล้วถ้าเกิดว่าพืชใบเนี่ยเขามีหมอกน้ำค้างเกาะอยู่เนี่ย ยูเรียไปโดนแล้วเราลดราดน้ำออกไม่หมดเนี่ยใบเพื่อนๆจะไหม้เป็นจุดๆเลยนะคะเพราะว่าเจ้ายูเรียเนี่ยจะแรงนะคะ อิ๋วถึงพยายามแนะนำถ้ามือใหม่พยายามจะแนะนำให้ใช้เป็นน้ำหมักขี้วัวดีกว่าจะทดแทนกันได้อันนั้นจะปลอดภัยทั้งสวนเลยไม่ต้องซีเรียสมากลดยังไงก็ได้ใส่ปริมาณเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แต่ว่าไอ้ตัวนี้เพื่อนๆนิดเดียว ถ้าจะหยิบใส่ไอ้ ผักถุงเล็กๆพวกนี้ยิ่งใส่เม็ด2เม็ดก็พอแต่ว่าใส่สัก 2-3 วันใส่ทีนะคะ ใส่นิดเดียวแต่บ่อยๆเอาดีกว่านะคะอันนั้นจะได้ประโยชน์และจะเขียวงามอย่างนี้ตลอดนะคะ โอเคสำหรับเรื่องปุ๋ยนะคะในระยะเริ่มแรกเนาะทีนี้พอ เขาออกดอกแบบนี้ นะคะพอออกดอกออกลูกแบบนี้เพื่อนๆต้องเปลี่ยนสูตรปุ๋ยนะคะจากที่ต้องให้ไนโตรเจนข้างหน้าสูงๆเพื่อนๆต้องเปลี่ยนนะคะถ้าไม่เปลี่ยนเขาจะมีแต่ใบ อย่างเดียวนะคะจะเป็นอาการที่บอกว่าเพื่อนๆถามโอ๊ยปลูกผัก พันธุ์ดูใบอะไรประมาณนี้คือถ้าเราไม่เปลี่ยนสูตรปุ๋ยพืชเขาก็ไม่รู้นะคะ เขาก็เข้าใจว่าสั่งให้เขางามงามอย่างเดียวเขาก็งามงามงามอย่างเดียวกินไนโตรเจนอย่างเดียวอะค่ะ พอถึงเวลาออกลูกเขาก็ไม่อยากจะออกเพราะว่าให้แต่ปุ๋ยให้สั่งให้งามเขาก็จะงามงามงามนะคะทีนี้พอถึงเขาตั้งท้องเขาออกลูกอย่างนี้แล้วเปลี่ยนสูตรปุ๋ยก็คือ ใช้สูตรข้างหลังเพื่อนสูตรข้างหลังสูงๆนะคะเอาเคมีมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ ข้างหน้าไนโตรเจน โพแทสเซียมฟอสฟอรัสใช่ไหมคะสองตัวเนี่ยเป็นตัวที่ บำรุง พืชในช่วงการออกดอกออกผลนะคะ เมื่อไหร่ที่เขาออกดอกออกผลตัวหน้านี่จะใช้สูตรที่น้อยลงเห็นไหมคะหรือไม่มีเลยก็ได้แต่ส่วนมากแล้วปุ๋ยพวกนี้จะหายากแล้วก็ราคาแพงนะคะปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่พอดีว่าไปหาปุ๋ยสูตรเสมอแล้วมันหมดนะคะที่ร้านมันหมดปกติแล้วเมื่อก่อนนี่ทำสวนใหญ่จะใช้ปุ๋ยสูตร15 15 15หรือ16 16 16แบบนี้จะหาง่ายในท้องตลาดจะมีแล้วก็ราคาไม่สูงมากนักนะคะอันนั้นจะโลละ28 บาทแต่ตรงเนี้ยแพงมากเพราะว่าเขาสำหรับเร่งหมากเร่งผลโดยตรงเลยเพราะว่า2ตัวหน้านี่สูงสุดนะคะต่างกับ15 15 15นะคะที่แบบว่าบำรุงทั้ง3ตัวเท่าๆกันเนาะแต่อันนี้เน้นลูกเน้นผลเน้นดอกอย่างเดียวเลยนะคะมันก็เลยแพงอันนี้ตกโลละ45 บาทอีกซื้อมานะคะอันนี้ พอดีว่าอยากจะลองดูว่าถ้าเราใช้ปุ๋ยอย่างดีต่างกับปุ๋ยสูตรเสมอเนี่ยแตงจะให้ผลผลิตแบบไหนนะคะอิ๋วก็เลยทดลองดู45 บาทแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเอามาบำรุงมะนาวด้วยนะคะมะนาวกำลังออกดอกนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือการใช้ก็คือเหมือนกันกับยูเรียนะคะ ก็หยิบ 4-5 เม็ดฝังลงไป ในเข่งของเราเป็นจุดๆไปนะคะ ไม่ต้องเอาไปชิดลำต้นนะคะ แล้วก็รดน้ำปกติ เช้าเย็นนะคะ อันนี้เป็นการให้ปุ๋ยนะคะ ช่วงการออกดอกห้ามใช้ตัวนี้เด็ดขาด เขาจะบ้าใบนะคะ โอเค ใช้แต่ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นปุ๋ยคอกเพื่อนๆให้ใช้ปุ๋ยคอกที่เป็นพวกสัตว์ที่กิน เม็ดพืชเป็นอาหาร อย่างเช่น เป็ดไก่ที่กินข้าวเปลือก กินลำ กินปลายข้าว กินเม็ดข้าวโพดอะไรพวกนี้เป็นอาหารนะคะ มูลของเขาจะมีโพแทสเซียมฟอสฟอรัสสูงนะคะ พวกนี้ ก็จะมาบำรุงเรื่องดอกเรื่องผลนะคะ แบบเข้าใจง่ายๆเลย แต่ถ้าเป็นไอ้พวกที่กิน พืชเป็นอาหารอย่างเช่นวัวควายอย่างเงี้ย เขาก็จะไปบำรุงในส่วนของ ใบ เขากินอะไรเขาก็จะไปบำรุงอย่างนั้น เอาดิอย่างนี้ง่ายๆอย่างนี้เลยดีกว่านะคะ อย่างหมูทุกวันนี้บางทีหมูบางทีก็ไม่ได้กินแต่ลำอย่างเดียว บางทีกินพืชผักก็มีนะคะ ก็ดูว่า คอกนั้นเขาเลี้ยงอะไรเป็นหลัก อย่างนั้นก็ได้ง่ายนะคะ คิด แบบเนี้ยง่ายๆดี จะได้ไม่ต้องงงนะคะ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการดูแลนะคะ ส่วนเรื่องโรคเรื่องแมลงในหน้าหนาวนี่มันจะไม่ค่อยมี ถ้าเพื่อนๆรดน้ำได้ชุ่มชื้นเพียงพอนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เพื่อนๆรดน้ำไม่พอพืชแห้งแล้งในระหว่างวันเหี่ยวแห้งหัวโต ต้นไม้เราเกิดการอ่อนแอนะคะ โรคแมลงก็จะมานะคะ แต่เมื่อไหร่ที่เราสร้างเซลล์บำรุงดูแล เซลล์พืชของเราแข็งแรงเนี่ย แมลงมันกินไม่อร่อยมันก็ไม่ค่อยมีนะคะ อย่างของอิ๋วนี่ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวนี้ค่ะเป็นหลักนะคะ แล้วก็ น้ำหมัก ใบสาบเสือนะคะ แล้วก็ อะไรล่ะไอ สูตรไล่มดไล่แมลงที่อิ๋วเคยแจกเพื่อนๆอะไล่เต่าแตงอะค่ะ ย้อนดูฝากย้อนดูนิดนึงเพราะว่าถ้านั่นเดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะ เพื่อนๆเข้าไปดูในวิดีโอเก่าของอิ๋วนะคะ สูตรไอ้ไล่แมงเต่าแตงในแตงอะค่ะ ได้ผลมากๆเพื่อนๆใช้ตัวนั้นนะคะ แค่นั้นเองไม่มีปัญหาเลยนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็อย่าวางในที่ร่มให้วางที่เจอแสงแดดนะคะ เพื่อนๆจะไม่มีปัญหาเรื่องเพลี้ยนะคะ แล้วทีนี้เช้ามาก่อนที่จะมารดน้ำเพื่อนๆก็มาเดินดูว่าตรงไหนที่ใบตรงไหนมีขี้หนอนที่มันมีใหม่ๆไหม ถ้ามันมีหนอนพวกหนอนนี่ง่ายมากๆ เขาจะทิ้งขี้เขาไว้นะคะ ทิ้งขี้ไว้เป็นจุดๆ เพื่อนๆก็มาเปิดหาเอานะคะ มันจะหลบซ่อนอยู่ตามใต้ใบ เพื่อนๆก็จัดการไปตามวิธีของเพื่อนๆเลย ใครโหดใครไม่โหดยังไงก็แล้วแต่นะคะ หนอนนี่ง่ายมากนะคะ เขาจะทิ้งหลักฐานไว้นะคะ ช่วงเช้าๆเพื่อนๆมาหาดูได้เลย แต่สายมามันจะไปหลบนอนอยู่ใต้ดินนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องขยันนิดนึง มาหาดูแต่เช้านะคะ พร้อมกับการรดน้ำใส่ปุ๋ยอะไรของเราก็ว่าไปนะคะ เนี่ยโอ้ยน่าภูมิใจมากออกทุกข้อเลยอะค่ะตัวนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวอิ๋วจะพาเพื่อนๆเอาตัวนี้ไป เอาไปวางไว้ที่ที่อิ๋วเตรียมไว้นะคะอิ๋วจะให้เขาอยู่ขึ้นสูงๆอ้ออิ๋วลืมบอกเพื่อนๆไปนิดนึงนะคะไอเพื่อนๆเวลาถ้าเพื่อนๆไม่มีไม้แบบอิ๋วนะคะ ใช้หาทำเป็นคานแบบนี้แล้วก็ใช้เชือกดึงนะคะ ตั้งแต่ช่วง 3-4 ใบแรกค่ะ เพื่อนๆต้องช่วยเขาเพราะว่าแตงนี่ธรรมชาติของเขาเนี่ยมือเขาจะไม่แข็งแรงเหมือนพวกไม้เลื้อยอย่างอื่นนะคะ ต้องช่วยเขาพันช่วยเขาดึงด้วยนะคะ เนี่ยใช้เชือกฟางเนี่ยค่ะ ดึงจัดระเบียบเอานะคะ จะดีสำหรับที่คนที่หาไม้ยากเนาะบางทีเราอยู่ในเมืองมันก็จะลำบากนิดนึงนะคะมะเขือเทศก็เหมือนกันใช้เชือกก็ดีค่ะอะค่ะ เดี๋ยวไปวาง นี่จะไปดูที่วางแผนไว้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อันนี้ถั่วฝักยาว อันนี้ก็ปลูกใส่ในกระถางนะคะ อยู่ทำไว้เนี่ยอยู่จะทำเป็นซุ้มทางเดินไหมคะ เพราะว่าฝั่งโน้นอ่ะ อยู่ตั้งใจจะปลูกผักอะไรก็แล้วแต่หรือไม้ประดับที่เนี่ยแล้วแสงตอนบ่ายมันจะแรงมากอะค่ะ ใบไหม้หมดเลยเสียหายนะคะ แล้วอีกอย่างโต๊ะนั่งทำงานของอิ๋วทำฮอร์โมนทำอะไรทางโน้นน่ะ ช่วงบ่ายอิ๋วมานั่งไม่ได้เลยใช่ไหมคะอิ๋วก็เลยทำวางแผนไว้ว่าฝั่งของศาลพระภูมิเนี่ยอิ๋วจะทำซุ้มคือปลูกไว้แล้วก็มีถั่วพู แล้วก็บวบงู แล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็แตงกวานะคะอิ๋วจะทำซุ้มให้เขาขึ้นสูงนี้เลย ไปจนสุดชายคาโน่นเลยนะคะ เพื่อจะบังแสงตัวข้างในเนี่ยอิ๋วจะได้นั่งทำงานนั่งพักผ่อนตรงนี้ได้นะคะ นี่จะให้เขาขึ้นไปแบบนี้นะคะ ฝากติดตามผลงานนะคะ เพื่อนๆนี่เดี๋ยวคราวหน้าอิ๋วจะมาสอนวิธีปลูกถั่วฝักยาวให้ขึ้นสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วเขาขึ้นระยะแบบนี้เลยอะค่ะ จะเอาน้องแตงกวาฝากไว้กับพี่ถั่วฝักยาวตรงนี้นะคะ แต่ฝั่งนี้เป็นลงบวบงูไว้แล้วนะคะ ซีกนู้นลงถั่วพูนะคะ เดี๋ยวคอยดูว่าจะทำสำเร็จแค่ไหนนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ยาวสักหน่อยหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่เพื่อนๆติดตามรับชมพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ